สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้มารายงานโตซื่อๆเด้อจ้าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งมารายงานโตว่าเฮ็ดหยังสู่ลูกกินว่าติมื้อนี้เย็นวันอาทิตย์นี่วันนี้มีลาบหมู ลาบหมูนะคะ อันนี้กำลังเดือดจ้าหม้อนี่ก็คือสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะแกงหน่อไม้ส้มก็บ่แม่นอันต้มปลาใส่พริกแกงป่าใส่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องอันก็คือข่อยว่าล่ะครัวยายนิกนี่สูตรมั่วซั่วสูตรแล้วแต่คิดอยากเฮ็ดอยากอยู่อยากกินน่ะจ้ะบ่ได้อันเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเอามาโชว์ยั่วๆซื่อๆเดี๋ยวมาถ้าเบิ่งหน้าตาต่อไปเด้อเอาอันปลามาใส่เอาอันหน่อไม้ส้มมาใส่กันพี่น้องใส่ปลาลงไปใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องสุกแล้วจ้าแกงหน่อไม้ส้มใส่พริกแกงป่าใส่ปลาหน้าตาเป็นอย่างนี้ล่ะจ้าแซ่บแซ่บจ้าหน้าตาแกงหน่อไม้ส้ม <coughs> ใส่ปลาเสร็จแล้ว